สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV นะครับ ก็จะพามาดูการอัปเดตบทสรุปของการหาเพชรหาเงินและก็หากล่องฟาร์มเวลเป็นยังไงนะครับ สรุปเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ ปล่อย เอ ไอ จะเรียกว่า เอ ไอ ไหม เอ ไอ แล้วก็จะต้องกดกดโปรใช้โปรแกรม Auto Click นะครับ เพื่อให้เราอยู่ได้ map แบบ จนแบบไฟดับเน็ตตัดคอมระเบิดนั่นแหละครับ <laughs> ผมก็ได้ลองอยู่เป็นเวลาตั้งแต่ลองปล่อยดูนะครับ ก็คือตั้งแต่ประมาณ เกือบ ห้าทุ่ม จนไปถึงอันนี้คือนึกเวลาอยู่นะ จนไปถึงประมาณ แปดโมงเก้าโมงนะครับ ปรากฏว่านี่แหละครับบทสรุปโอ้โหเลขสวยนะครับ ได้กล่องมาครับ นี่กล่องเงินนะครับ กล่องเริ่มต้นแหละ ตัวนี้จะให้เงินนะครับ สี่พันหกร้อยหกสิบหก นะครับ โอ้โหเยอะไหมแล้วก็เพชรมาได้มา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เป็นยังไงครับ นี่แหละครับ ขนาดไม่ได้เปิดเต็มวันนะยังได้เยอะขนาดนี้ โอ้โหนี่แหละครับที่ทำให้ผมมีค่าพลัง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้โหตอนนี้เขาไปเท่าไหร่ละ ถึงล้านยังหรือว่าเบื่อก่อนนะครับอ่ะ เออแล้ว map นี้เป็น map เพิ่งเปิดนะครับ ดังนั้นเรื่องบั๊กเปิกอะไรก็จะ มีพอสมควรครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องให้ดูนะครับ เห็นไหม พอเราเปิดใช่ไหมครับ ดูซิว่าเราจะได้กล่องแดงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีกล่อง สี่พันสี่ร้อยหกสิบ นะครับปาไปกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ auto click นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานเอ้ยไม่ใช่ เพื่อให้มันเร็วครับแหม สรุปเลยนะครับ ที่เปิดมาก็ได้ทั้งหมดแปดกล่องนะครับ โอ้โหถือว่าเยอะมากครับ ฟาร์มใช้เวลาประมาณน่าจะเจ็ดชั่วโมงนะครับนับตั้งแต่นู้นแหละครับเที่ยงคืนนะครับ ผมก็ปล่อยมายาวๆครับเรื่อยๆ ก็ถึงประมาณแปดโมงครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อย เห็นไหมได้แปดกล่องนะครับ อันนี้ตอนแรกอะผมว่ากะมาเปิดโชว์ให้ดูนะ เอ้ยได้สิบกล่องสิ แต่ เอาเมาส์ หลงเลื่อนเมาส์ไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ โอ้ยทำให้แบบมันเปิดไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม กล่องก็จะมีตั้งแต่กล่องเริ่มต้นจะให้เงินนะครับ พอกล่องสีฟ้าแลนี่จะให้เพชรอย่างเดียวครับ จนถึง Epic Legend แล้วก็ Mythic นะครับ ให้เพชรอย่างเดียวเลย แล้วก็ จะสุ่มให้การ์ดตามสีกล่องเลยครับ เห็นไหมสีแดงก็จะมีลุ้น Legend แล้วก็ Mythic นะครับ เห็นไหมได้มาแล้วโอ้ยอันถ้าเราเปิดกล่องนะครับ มันจะเป็นจิ๊กซอว์นะครับ มันจะ ไม่ใช่ตัวละครเลยนะ มันจะไม่เหมือนกับที่เราไปเปิดตรงแซลมอนนะครับนี่เห็นไหม นี่ผมก็รัดมาให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมได้ตังค์ตั้งเก้าล้านนะครับโอ้โหเก้าล้านแล้วก็เพชรหนึ่งหมื่นนะครับนี่ นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ผมมีตัวโหดๆนะครับ อ่าแล้ว Titan Speakerman นะครับก็สามดาวสักทีนะครับ ต่อไปจะจะเป็นสี่ดาวนะครับอืมแต่ที่มีตัวโหดเพราะว่าช่วงแรกนะครับผมถือว่าดวงดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าเปิดได้สามตัวเลย Mythic ผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะสุ่มทีละห้าร้อยนะครับเพชรมี สามสี่ พันนะครับเพชรได้จากการที่เราผ่านด่านภารกิจนะครับก็จะ ได้ครั้งละห้าร้อยครับด่านละห้าร้อยนะครับถ้าผ่านครั้งแรกนี่เห็นไหมแล้วผมก็จะมาสุ่มมาให้ดูเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าโอ้ <laughs> ได้ม่วงครับ ไม่ได้ Legend หรือ Mythic ไม่ได้มา เลยนะครับ ถ้าได้ Mythic นี่จะดีมากครับมันจะได้แบบเพิ่มดาวให้สักทีนะครับผมก็ Titan Speakerman ผมก็สี่ดาวแล้วก็นอกนั้นก็สองดาวอยู่นะครับ สุดยอดครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบทสรุปของการอัปเดตวิธีการหาเพชรยังไงหาทองยังไงเพื่อให้ตัวละครเราเก่งและมีตัว Mythic แบบแก๊งสามชาตินี่นะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ